กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักเอียวเกมเมอร์อีกแล้วนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Garena FreeFire เหมือนเดิมนะทุกคนบอกเลยนะครับ วันนี้มากับกิจกรรมส่วนลดนะ สูงสุด 99% กันเลยทีเดียว ใครอยากจะได้ชุดหล่อเท่เลท่อแบบราคาถูกๆ จัดไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะครับ เสื้อนักแข่งนะ ชุดแต่งงานสีดำนะครับ กลับมาแล้วนะ ในกิจกรรมลดราคานะครับ ดีไม่ดีน้องๆคนไหนดวงดีอาจจะได้เสื้อนักแข่งวิกตอเรียเนี่ยไปในราคาเพียงแค่ 1 เพชรเท่านั้นนะครับผมเอาละผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่หลงเข้ามานะผมวันนี้นะครับล็อกอินปุ๊บรับกระเป๋าพญางูขาวไปเลยฟรีๆนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ตอนนี้พี่ยังรับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็ประมาณตี 4เขาจะให้รับนะทุกคนนี่เลเวล2นะจ๊ะเลเวล3นะครับ ตอนที่น้องๆดูคลิปนี้อยู่พี่ลงตอน6โมงเช้ายังไงก็ได้รับฟรีแน่นอนนะครับ สามารถเข้ามารับได้นะ ภายในวัน 21 มกราคม 2566 วันเดียวเท่านั้น ห้ามพลาดนะสำหรับกระเป๋างูขาวแบบนี้ทุกคนมันเท่มันเท่จริงนี่ เอฟเฟกต์นะครับผมโอ้โหเท่จัด เอาไปใส่กับชุดหล่อเท่เลทอที่พี่ใส่อยู่นี่ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่นะครับ แล้วก็บททดสอบสวรรค์นะ มารับ skin รถสุดซิ่งนะครับผมเอาไปเลยฟรีๆนะครับคามินี่ เท่คิซุเนะคามินะครับผมฟรีๆวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 นะ skin นี้รับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผม เอาละครับเรามาดูกิจกรรมสายเติมกันดีกว่าใครที่อยากจะซื้อของลดราคานะครับ มาแล้วกิจกรรมวงล้อขวามือตรงนี้นะครับ 7 วันเท่านั้นนะกิจกรรมมีเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ เข้าไปเลย กิจกรรมเล่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับน้องๆที่เข้ามาเล่น Free Fire ใหม่แล้วก็หลงเข้ามาดูของพี่นะครับ บอกเลยว่าน้องๆต้องกดวงล้อตรงกลางนะครับ แล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ แล้วก็ซื้อของที่อยู่ขวามือของเรานะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราได้ลดราคานะครับ เดี๋ยวเรามาดูของในนี้กันบ้างดีกว่า ชุดแรกนะครับ ผมเป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับ หนุ่มร็อกเกอร์สุดหล่อสุดเท่แบบนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 ชิ้นนะทุกคนเท่บอกเลย นะเฟี้ยวฟ้าวนะครับ กางเกงลายสก๊อตข้างหนึ่งเอาเข้าไปรองเท้าสีแดงดำนะครับ ทรงผมแล้วก็ลายแต่งหน้านะจ๊ะนี่ มีทั้งหมด 5 ชิ้นเลยนะครับ ไปจับจองเป็นเจ้าของได้ แล้วก็ชุด Cowboy Girl Iron Cowgirl นะครับของผู้หญิงนะมาแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราเล่นกิจกรรมแลกของฟรีใช่ไหมเอาของเก่าไปแลกของใหม่นะครับ ก็หลายคนผิดพลาดไปนะครับ ไปแลกของผู้ชายแล้วก็ของหมดตัวกันไปเลยกล้ามทองหายก็มีนะทุกคน อันนี้ผู้หญิงมาในร้านค้านะครับ 1,499 เพชร อยู่ที่ดวงถ้าสุ่มได้ 99% ก็ถูกมากๆนะครับผมชุดผู้ชาย 999 เพชรนะครับ ของในนี้ยังมีของที่น่าสะสมอีกนะ เช่นชุดเหมียวโปนะครับผม ชุดนี้อีกนะครับเซต Winter Colonel นะครับผมอ๋อ และที่สำคัญครับ Ice Wall ใหม่ล่าสุดนะจ๊ะเท่ บอกเลยนะใครอยากได้ก็ซื้อได้เลย พยายามให้มันลงเปอร์เซ็นต์ที่ลดเยอะๆนะทุกคนเราค่อยมาซื้อของที่มันแพงๆนะครับ เสื้อวิกตอเรียนะผู้ชายนะครับผมนี่เสื้อนักแข่งใครอยากจะได้จัดไปนะจ๊ะมาแล้วรอบนี้นะครับ มาในราคาที่ถูกมากๆนะถ้าน้องๆกดได้ 99% น่ะครั้งแรกกดได้ 99% น่ะซื้อได้เลย เนี่ยถูกๆนะครับพี่มีอยู่17เพชรนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แล้วก็บัตรต่างๆนะครับบัตรเป็นชื่อบัตรนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ของ skin ปืนต่างๆที่น้องๆอยากจะได้นะครับมีมีดหัวตัดมาด้วยทุกคนนะ แล้วก็ skin ระเบิดนะครับผม แล้วก็ชุดพี่แหยมนี่ ชุดยากุซ่าผู้หญิงนะครับวันนี้เวอร์ชัน2นะจ๊ะแล้วก็ทรงผมวิกตอเรียนะครับมีท่าเต้นให้ด้วยนะนี่ ครับ and dance นะครับผมแล้วก็กล่องดวงใจสมบัติซามูไรนะครับอันนี้พี่มีหมดแล้วนะเหลือแค่ไม่กี่อย่างที่พี่ไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูดีกว่าใครสุ่มได้เท่าไหร่เสียกันกี่เพชรใครสุ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่จริงมันก็สุ่มได้ใกล้เคียงกันที่สุดทุกคนแล้วก็ถ้าใครเหมาตู้หมดเนี่ยเสียกันเท่าไหร่เสียกันกี่เพชรมาบอกพี่หน่อยนะเพราะว่าพี่คงไม่เหมาทุกคนเพราะว่า มันไม่ค่อยมีของที่พี่อยากจะได้นะดังนั้นเดี๋ยวเรามาหมุนกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่สุ่มเลยนะครับใครสุ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยละกันแล้วก็ซื้ออะไรกันบ้างนะครับจับจองเป็นเจ้าของอะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะทุกคนจัดไปนะครับผม99 99ปังเอา นึกว่าจะได้99นะถ้ามันลงแบบนี้ทุกคนเนี่ยอย่าง 60% นะครับ ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะเลือกซื้อนะของที่ถูกที่สุดเช่นรองเท้าหรือว่าบัตรสุ่มต่างๆนะครับแต่ถ้าพี่เอานี้ดีกว่ากล่องนะฟาร์มัสนะครับแต่ว่าพี่ไม่รู้เอาไปทำไมเพราะว่าพี่ไม่มีฟาร์มัสทุกคนอาจจะรีอีก9เพชรนะเพื่อที่จะได้เลือกของในนี้นะครับผมก็พี่คงซื้ออะไรไม่ได้ทุกคนเพราะว่าพี่มี17เพชรนะทุกคนโอ้โหถ้าลง 99% นี่ ชุดใหม่อ่ะชุดใหม่อ่ะ <laughs> จะรีบไปเติมเลยทุกคนนะก็อดไปนะครับผมใครที่ ซื้ออะไรกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับในตู้ Lucky Wheel นะครับผมวงล้อแห่งโชคชะตาลดราคาแบบจัดหนักจัดเต็มสูงสุด 99% นะครับแต่ที่จริงพี่ชอบแบบลดราคาเหลือ1เพชรมากกว่านะอันนี้คุ้มสุดๆเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ชุดแฟชั่นจตุรเทพพิทักษ์นะครับผมที่พี่ใส่อยู่เท่ๆแบบนี้นะก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับเห็นหลายช่องสุ่มกันนี่แบบโอ้โหออกง่ายเกินของพี่นี่หนักเกินไปนะครับผมชุดนี้ 2,300 เพชรนะน้ำตาจะไหลนะครับผมอ่ะสำหรับ